ตัวนี้เป็นสามล้อสองตอนนะคะสามล้อสองตอนขี่นิ่มค่ะตัวนี้ขี่นิ่ม
อืม อืม
ขี่นิ่มค่ะ เอ็ม หนึ่ง รุ่น เอ็ม หนึ่ง นะคะ
ครับผม
สามล้อสองตอนรุ่น เอ็ม หนึ่ง ตัวนี้น่ารักมากส่งไปเกาะพะงันสุราษฎร์ธานีลูกค้าเขาไลน์มาบอกว่าแฟนเขาชอบมากนั่งยิ้มน้อยยิ้มใหญ่คือได้รถที่แบบว่าสวยแล้วก็น่ารักมากตัวนี้เขาบอกสวยน่ารักมากถูกใจมากตรงปกมากเขาบอกงี้ตอนแรกคือแกส่งส่งส่งไลน์มา
ถูกใจนะ ครับผม
แล้วทีเนี้ยมันเป็นอีกรุ่นหนึ่งซึ่งนุชก็อ่ะรุ่นนั้นมันจะคล้ายๆกับรุ่นคันนู้นของนุชเนาะ
อืม ครับผมอืม
ซึ่งโอเคนุชก็บอกว่าพี่แต่คันนี้ขี่ดีมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
พี่คันนี้ขี่ดีมากเลยคุณภาพดีมากแค่มันคนละยี่ห้อกับที่พี่ส่งรูปมาแค่นั้นเอง
อ๋อ
แต่เราก็แนะนำไปว่าคันนี้ขี่ดีมากแล้วก็หน้าตาสวยมากเงี้ยน่ารักมากเนี่ยแล้วก็ขี่นิ่มค่ะขี่นิ่มลูกค้าเขาก็เลยแบบว่าเออเขาก็เหมือนกับว่า เอ๊ยยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอส่งไปแบบชอบใจมากถูกใจมากอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยตัวเนี้ยลูกค้าแบบชอบใจมากแล้วก็ถูกใจมากเห็นไหมมันขี่ดี
เออนิ่มมากเลยเจ๊
ขี่ดีใช่ค่ะขี่ดีแล้วก็มีเนี่ยจริงๆเขาก็มี park ด้วยนะคะ
อ๋อ
คือเปิดมาเขาก็มี park ด้วยตัวเนี้ยเปิดมาเช่นอย่างที่นุชบอกอะเปิดมาปุ๊บก็จะเจอ park
อืม
เนี่ยเจอ park เห็นไหมเจอ
อ๋อครับ
park เสร็จปุ๊บเราก็ต้องกำเบรกก่อนแล้วเราจะถอยหลังใช่ไหมเราก็เนี้ยเปิดถอยหลังเนี้ยค่ะ
ครับ
เนี่ยค่ะเนี่ย เนี่ยแล้วก็เดินหน้าค่ะขี่ดีค่ะคันนี้ขี่ดีเลยขี่ดี ขี่ดีเลยนะคะเนี่ยขี่ดี
อ่าถอยหลังเลยเจ๊
ใช่ขี่ดีค่ะ
การันตีว่าขี่ดีแน่นอนนะ
ใช่ค่ะคือถ้านุชคันไหนเอาเอาง่ายๆว่า ถ้าเราเราเชียร์คันไหนคันนั้นต้องดีจริงค่ะถ้าคันไหนถ้าเราเชียร์คันไหนแล้วมันไม่ดีจริงนุชไม่กล้าเชียร์นะคะเสียชื่อเสียชื่ออุตส่าห์สร้างชื่อมาตั้งนาน
เนี่ยลูกค้าประทับใจมากเลยคันเนี้ยใช่ไหม
สร้างชื่อมาตั้งนานแล้วก็เราเอาของไม่ดีมาแนะนำอย่างเงี้ยแล้วเพื่อหวังกำไรเยอะๆอย่างเงี้ยมันไม่โอเคอะค่ะ
อืม ครับผมนะ
สู้ว่าเราแนะนำของลูกค้าว่าเออแนะนำของดีดีกว่าแล้วเดี๋ยวลูกค้าบอกต่อกันเองอ่าอันนี้บอกเลยลูกค้าที่สุราษฎร์ธานี
ของดีไปเลย <laughs> ถูกใจมากใช่ไหม
เกาะพะงันค่ะลูกค้า confirm เลยค่ะว่าสวยตรงปกแล้วก็ ชอบมากอะไรอย่างเงี้ยแฟนเขานั่งยิ้มย้อยยิ้มใหญ่เขาบอกอย่างนี้ <laughs> เพราะว่าด้วยความแกประทับใจและแกชอบของแก
ครับผม
คือถูกใจเขาบอกถูกใจถูกใจ
<laughs> ถูกใจมากนะ
เนี่ยตัวนี้ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง นะคะ
เอ็ม หนึ่งนะครับ
ราคาราคานะคะอยู่ที่
ราคายังไงเจ๊
ที่นุชส่งไป สองหมื่นสองพันเก้าร้อย ค่ะ
อืมสอง
สองหมื่นสองพันเก้าร้อยส่งฟรีสองหมื่นใช่
สองหมื่นสองพันเก้าร้อยส่งฟรีนะครับ
สองหมื่นสองพันเก้าร้อย นะจ๊ะตัวนี้ เอ็ม หนึ่ง นะมีหลายสีนะมีหลายสี
ครับผม อืม
นี่เวลานั้นก็เปิดแบบนี้ได้นะคะนี่อันนี้กล่องด้านหลังนะมันไม่ใช่ตะกร้าด้วยนะแต่ก่อนมันจะเป็นตะกร้าเดี๋ยวนี้ก็ทำเป็นกล่องแล้วนะถ้ารุ่นเก่ามันจะเป็นตะกร้าค่ะอ่ะนี่ค่ะเนี่ยก็เป็นกระบะได้
อ๋อ อันนี้กล่องใส่ของใส่อะไรได้ อ๋อด้าน ด้านในนี้ก็ใส่ได้นะ
ใช่ก็เป็นกระบะได้อีกเนาะอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ ดีเลย
ก็เป็นเขาเรียกสามล้อสองตอนไม่มีหลังคา
อ๋อครับผม
ถ้าเรียกก็เรียกว่าสามล้อสองตอนไม่มีหลังคาเอ็ม
ครับผม
หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง ค่ะ
ครับ
ราคาอยู่ที่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย ส่งทั่วประเทศค่ะ ราคานี้ส่งทั่วประเทศนะคะเกาะพะงันก็ส่งมาแล้วค่ะ
ครับผม โอ้โห
ข้ามเกาะให้ลูกค้าด้วยลงทุนแค่ไหน
ลงทุนมากเลยโอเค
ลงทุนมากเลยค่ะแบบว่าคือเรายอมไม่เป็นไรเราคือเขาเรียกเขาเรียกว่าปกติเนี่ย
เออ อุ้ยขอโทษ
ราคาเนี้ยเขาไม่ค่อยรวมส่งข้ามเกาะกันเนาะแต่อันนี้เราก็อ่ะโอเคเราก็
อืมอืม
ถือว่าเราถือถั่วกันไปเนาะให้ให้ลูกค้าเราบอกแล้วก็ต้องตามนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับผม
ตามไหนก็ตามนั้น
ครับ
เนี่ยค่ะส่วนสีเขาจะมีนะคะเนี่ยสีแดงครีมนะคะสีแดงครีมแล้วก็มีชมพู
สีแดงครีมนะครับแล้วสีอะไรอีก
มีฟ้าแล้วก็ที่ขายไปรู้สึกจะเป็นม่วงนะคะ
อืม
อ่าจะเป็นม่วงนะคะ อันนี้ฟ้าค่ะ
อ๋อสีฟ้านะครับ
อันนี้ก็จะเป็นฟ้าแล้วก็จะมีม่วงค่ะอันนี้ฟ้าชมพู แดงครีมแล้วก็ม่วงค่ะจะมีประมาณนั้น
นะครับอันนี้ก็เป็น
นะ ถ้าจำได้ว่ามันมีห้าสีแต่มันขายไปแล้วลืมไม่รู้สีอะไรอีกสีนึง แต่ยังไงลูกค้าขอรูปเพิ่มเติมได้นะคะ
ได้ได้ครับเดี๋ยวยังไงก็ติดต่อคุณเจนุชนะครับก็คือ
อ่า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอ่าสามล้อสองตอนแล้วก็อย่างที่นุชบอกว่าเวลาลูกค้าซื้อเนี่ยพยายามซื้อบังโคลนแยกค่ะการที่เราซื้อบังโคลนแยกเนี่ยเวลาเราขี่เราจะไม่โคลง
เอ่อเปิดบริการทุกวันอยู่แล้วนะ
แล้วเวลาน้ำอะไรนะเขาเรียกอะไรเวลาดีดอะเวลาโคลนดีดอย่างเงี้ยมันก็จะอยู่ในบังโคลนถูกไหม
อืม อ๋อ ครับผม
อ่านั่นแหละเวลาซื้อเราต้องเลือกซื้อแบบนั้นนะคะ
อ๋อซื้อแบบบางคนออกมาอย่างนี้
ใช่ค่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างนี้อย่างเงี้ยถ้าเป็นสามล้อสองตอนที่มีหลังคานุชก็เลยจะแนะนำลูกค้าแบบนี้ เนี่ย ถ้าพี่พศถ่ายอย่างนี้อ่ะมาดูด้านหลัง
เออ
เนี่ยอย่างนี้นะคะ เนี่ยพี่นุชแนะนำบังโคลนแยก บังโคลนแยกแบบนี้เวลาขี่จะไม่โคลง
อ๋อนี่มันจะไม่โค้ง
แต่เวลาใช่ค่ะแต่ถ้าบังโคลนที่ที่มันหลบในอย่างเงี้ยเวลาขี่มันจะโคลงเคลงค่ะ
เก็บมิดชิดอย่างเงี้ย อ๋อ อืมมันจะมันจะ
เวลาขี่มันจะโคลงเคง
อ๋อ
การขี่มันจะโคลงเคงทีเนี้ย
แต่อันนี้คือมันกลางออกมาข้างนอกอะเนาะ
ใช่พอกางออกมาข้างนอกเวลาขี่มันจะ smooth กว่ามันจะไม่โคลงเคง
เออครับผม
นะข้อแรกมันจะไม่โคลงเคงนะคะข้อที่สองคืออ่าทำความสะอาดง่ายเพราะว่ามันอยู่ข้างนอกไงแต่อันนี้มันอยู่ข้างในเลยเนาะเอออย่างเงี้ยมันมันก็สกปรกมันก็สกปรกแค่ส่วนนี้แต่ถ้าอันนี้สกปรกก็คือข้างในก็ไปหมดเลย
อ๋อ เอออยู่ในข้างในเออ เออ
อะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นที่สำคัญคือไม่โคลงเคงเราเอายึดตรงคำว่าขี่ดีเป็นหลักไว้ก่อนเนาะขี่ดีเป็นหลักนะอ่าเอาเรื่องขี่ดีเป็นหลักอ่ะ
อืม อืม ครับผม
เนี่ยเต็มเลย
เต็มเลยไม่รู้จะตรงไหน
รถเยอะมากค่ะรถเยอะมากคือรถเยอะมากเราก็คือเราอยากให้ลูกค้ามาแล้วก็เออมา
นะ อยากให้มาลองนะเจ๊นะ
มีตัวเลือกเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยอยากอยากให้มาแล้วมีตัวเลือกเยอะๆนะคะ
เออ วันวันนี้มามืดด้วยไงก็เลยแบบไม่ได้เจอบรรยากาศคึกคักเท่าไหร่เลย
น่ะ
มาเก็บภาพ
ก็ก็นี่ยังคึกอยู่บ้างค่ะยังคึกอยู่ยังคึกอยู่พอดีลูกค้าบางคนเขาก็รอคุยกับเราอะเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เขาอยากเขาอยากเจอตัวเจนุชไงเขาบอกว่าแนะนำสามล้อโอ้โหเจนุชแนะนำดีมากการซื้อการ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าล้อยังไงทรงยังไง
ใช่ค่ะ
ตูดยังไง
ใช่ค่ะเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าสามล้อสองตอนนะคะเราดูที่เป็นบางโคลนแยกแบบนี้ค่ะบางโคลนแยกตัวเนี้ย
อืมครับผม
แอล เจ็ดสิบ ตัวนี้ขายดีมากเลยนะคะ
อืมครับ
ตอนนี้ แอล เจ็ดสิบ น่ะสั่งมาอยู่ข้างหลังสามคันนะคะมีคนเอาหมดแล้ว
โอ้โน่นโน่นที่ โอ้มีคนจองแล้ว
ลูกค้าเอาหมดแล้วเนี่ยที่ห่อห่อที่ห่อห่ออยู่ข้างหลังอ่ะก็คือ
โน่นเห็นไหม คือ อืม อ๋ออันที่ห่อห่อนี่คือ
เนี่ยลูกค้าเอาหมดแล้วคือมาคือลูกค้าสั่งจองไปแล้ว แล้วก็คือถ้าจำไม่ผิดส่ง
อ๋อ
ลำพูนคันหนึ่ง
อืม
แล้วก็ส่ง ส่งอะไรอีกคันอ้อ ซื่อตรงที่ลาดพร้าวที่ลาดพร้าวแปดห้าหรือแปดเจ็ดก็ไม่รู้แถวนั้นคันหนึ่งนะคะแล้วก็
อ๋ออ๋อครับ ครับผม เออ
สองคันแล้วก็ไอ้สีฟ้าสี่ล้อตรงนั้นน่ะ
โอ้โหครับ
น่าจะไปอำเภอบ้านไร่จังหวัดปทุอุทัยธานี
โอ้โห
นะอุทัยธานี
ไกลๆเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะเนี่ยอย่างอันนี้ไปอุตรดิตถ์
นะ
เนี่ย อันนี้ไปอุตรดิตถ์
โอ้อันนี้อุตรดิตถ์นะครับ
ค่ะอุตรดิตถ์อันนี้ก็อุตรดิตถ์ค่ะ
โอ้โห
คู่กันเลย อุตรดิตถ์ค่ะ
ครับอันนี้ก็
อุตรดิตถ์นะเนี่ยอุตรดิตถ์เพราะว่าขี่ดีมากเหมือนกันลูกค้าอย่างเงี้ยนุชจะพาพามาดูมอเตอร์ไซค์เนาะลูกค้าถามว่าเนี่ยมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์หน้าตาเหมือนกันนะแต่นุชจะบอกลูกค้าว่าลูกค้าคันนี้ตีสามร้อยห้าสิบวัตต์นะอะไรอย่างเงี้ยยกตัวอย่างนะ
อืม ครับผม อืม อ๋อ
เนี่ย มอเตอร์ไซค์นะคะ เห็นไหมหน้าตาเหมือนกันเลย
อืม หน้าตาเหมือนกันเป๊ะ
หน้าตาเหมือนกันแต่ลูกค้าต้องดูให้ลึกกว่านั้นค่ะ ลึกกว่านั้นเห็นไหม เห็นไหมเหมือนเริ่มเหมือนกันไหมคะ
เออตาม
เริ่มไม่เหมือนแล้วนะคะ
เริ่มไม่เหมือนแล้วนะครับ
เริ่มไม่เหมือนนะคะอ่ะตัวนี้มอเตอร์แปดร้อยวัตต์นะคะ
อืม
แปดร้อยวัตต์ตัวนั้นมอเตอร์ตีแค่สามร้อยห้าสิบวัตต์นะคะ แต่ขี่แรงเลยขี่แรงนุชก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าไอ้ทำไมสามร้อยห้าสิบวัตต์
อ๋อ อืม
ทำไมถึงแรงกว่าแปดร้อยวัตต์
อืม
แล้วก็ขี่ดีกว่า
อืม
ขี่ดีกว่าเนาะเราเราก็เลยจะไม่บอกยี่ห้อกันนะเอาเป็นว่าอยากให้ลูกค้ามาลองขี่
ต้องลองดูนะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งต้องใช้คำว่า อยากให้พี่พจน์ลองเองอะ
<laughs>
อยากให้พี่พจน์ลองเองว่าเฮ้ย ถ้าคำว่าขี่ดีคือหน้ามันจะไม่สั่น
อ๋อ อ๋อนะครับ
เวลาขี่ดีเนี่ยคือนุชก็บอกลูกค้าว่า นุชจะคุยกับลูกค้าว่าลูกค้าอย่าเชื่อนุชทั้งหมด
อืม
ลูกค้าอย่าเชื่อนุชทั้งหมดนะทั้งนี้ทั้งนั้นนุชก็อยากให้ลูกค้าได้ลองเองว่ามันเป็นอย่างที่นุชพูดไหม
ครับ
เช่นว่าอ่ะ บอกว่ามันขี่ดีเฮ้ยคำว่าขี่ดีของเจนุชเป็นยังไง
เออ
คำว่าขี่ดีคือหน้ามันไม่วอกแวกแล้วมันก็ขี่นิ่มขี่นิ่มค่ะโชคเชิร์กคือมันขี่แล้วมันรู้สึกมั่นอ่ะมั่นคงอ่ะ
อ๋ อ อืม อืม เออ เออ
มั่นคงหน้าไม่ไวไม่วอกแวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันมันมันไม่มันไม่สั่นใช่ไหม
มันไม่สั่นมันไม่สั่นมันไม่เหมือน
เออ
ถ้าหน้าสั่นๆก็เหมือนเราขี่รถยางแบนน่ะ
อ๋อ
อ่ายกตัวอย่างเนี้ยนึกนึกภาพออกเนาะ
นึกนึกออกเลย
นึกภาพออกเนาะเออถ้าคำว่าขี่ดีว่าไงหนู
ครับผม
เองทีเอากลับเองเจ็ดพันห้า
ค่ะ มันก็จะเป็นอะไรที่แบบนี้นะคะ
เออครับอันนี้
นิดนิดนึง
อันนี้เราเราถ่ายกันสดๆไง
อ่าถ่ายกันเขาเรียก reality real time อะไรก็ว่าไปเนาะคือน้องเขาก็ตัดสินใจไม่ได้ก็ต้องมาถามนิดนึงว่าอ่ะอันนี้ลูกค้าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
เราทำคลิปสด เลียว เลียวเลียวเลียวเลย เออ เออ อืมเออบาง
ค่ะ ค่ะ
บางทีเราก็ต้องออกมาอธิบายใช่ไหมเจ๊
ใช่ค่ะบางครั้งนุชก็ต้องอธิบายว่าทำไมมันต้องเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีน้องก็รู้ไม่หมดเนาะ
อืมครับผม อืม
แต่ไม่ได้ห่วงวิชานะคะคือ ใครอยากรู้อะไรเนี่ยบางครั้งลูกค้าเนี่ยให้อธิบายนะนุชถามว่าลูกค้าเข้าใจไหมคะถ้าลูกค้าไม่เข้าใจนี่นุชสามารถอธิบายใหม่อีกรอบนึงได้เลยนะคะ <laughs> ลูกค้าบอกโอเคครับละเอียดแล้ว
บางบางคนบอกว่าชอบดูมากเจนุชพูดนี่คือชอบดูมากชอบดูมากโอ้โหเยอะเลย
ค่ะ
ชอบดูแบบทุกคลิปเลยต้องติดตามทุกคลิปเลย
ค่ะ ด้วยความ
ผมก็เลยบอกว่าไม่ค่อยมีเวลามาเลยหาเจนุช
นะ นะ
นานๆเขาได้มาทีนึง
ค่ะ นุชก็บางทีมาเนี่ยบางทีเจอคือของเยอะมากแต่ว่ามันเป็นรุ่นที่เราเคยอธิบายไปแล้วเราก็กลัวลูกค้าจะเบื่อเราก็กลัวลูกค้าจะเบื่อเนาะซึ่งมันเป็นรุ่นที่เฮ้ยเราเคย
ใช่ อืม อืม
present ไปแล้วยกตัวอย่างเนี้ย
อืมใช่ใช่
แต่ถามว่าอ่ะเราก็มีรุ่นใหม่ๆมาเช่นที่นุชบอกเมื่อกี้สองตาเนาะ
ครับผม
แล้วก็รุ่นพวกนี้ค่ะรุ่นนี้มาใหม่แต่ว่ามันเป็นรุ่นแบบคล้ายๆรถป๊อปขี่ดีนะขี่ดีนะ
อืม ครับ
เนี่ยมันเป็นแบบรถป๊อปเนี่ยตัวเนี้ยคันเนี้ยขี่ดีนะขี่ดีขี่นิ่มมากเลยค่ะคือลูกค้าเวลาลูกค้าดูเนี่ยลูกค้าดูของอะดูเกรดพลาสติกด้วย
ป๊อป อ๋อ
อ่าดูเกรดงานดูเกรดงานดูเกรดพลาสติกเนาะ
ดูเกรดความ smooth
อ่าเนี่ยขี่ดีเนี่ยเนี่ยงานแบบเรียบร้อยค่ะคือรูปเนี่ยมันจะต้องไม่มีคมไม่บาดมือเราอะไรอย่างเงี้ย
อืมงานมันงานมันเนี้ยบมากเลย
ใช่ค่ะเนี่ยแล้วก็พลาสติกเนี้ยเนี่ยคือจับเนี่ยก็คือแบบว่าเฮ้ยมันงานมันพลาสติกมันก็คนละเรื่องเบรกเบิกเนี่ยค่ะเบรกเบรกก็จะคือเบรกมันก็จะนิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
อ๋อ
จะพูดแล้วก็อ่าคือดีเราก็บอกดีนั่นแหละคือถ้าถ้าไม่ดีเราก็อาจจะแบบไม่ค่อยพูดถึงเนาะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับเออ
คืออันไหนดีเราก็บอกดีแต่อันไหนไม่ดีเราก็อาจจะแค่ไม่พูดถึงหรือเราอาจจะบอกลูกค้าว่าพอใช้ได้ซึ่งเราก็รักษาน้ำใจผู้ผู้ซัพพลายเออร์เราเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับผม อ๋อ อ๋อครับผม นะครับ อันนี้ก็
รักษาน้ำใจนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเนี่ยขี่ให้ดูนะคะขี่ดีมากเลยนะตัวนี้รุ่น
นะครับ
อ่า เอ จี นะคะ เอ จี สอง นะ เอ จี สอง อ่ะมี park เหมือนกันนะคะต้องกำเบรก อ่ะมี park นะคะต้องกำเบรกแล้วก็ค่อยบิด นะคะ เนี่ยน่ารักน่ารักมาก
เออน่ารักมากเจ๊
ขี่ดี เนี่ยน่ารักมากน่ารักมากคนขี่อาจจะไม่ค่อยน่ารักแต่ว่ารถน่ารักนะคะรถน่ารัก
คนขี่ก็น่ารักแน่ๆสวยนะครับ
ต้องบอกก่อนว่าขี่นะ
มาลองมาขับได้นะครับ
เนี่ยค่ะเนี่ย
ครับโอเคเจ้วันนี้
เวลานั้นนุชก็จะตั้งแล้วก็นี่ค่ะก็จะมีตัวนี้ นี่ค่ะ นี่ นี่ที่ใส่ของลึกก็คือเหมือนมอไซค์เลยเหมือนมอไซค์แต่แค่ย่อส่วนแค่นั้นเอง
โอ้ เออ อืม
แค่ย่อส่วนเองแค่นี้นะคะเหมือนมอเตอร์ไซค์แต่ย่อส่วนนะคะรุ่นนี้ เนี่ย ตัวนี้นะคะมอไซค์ย่อส่วนนะคะตัวนี้นะคะโปรโมชั่นนะคะอยู่ที่นะคะโปรเลยค่ะหนึ่งแปดเก้าศูนย์ศูนย์
หนึ่งแปดเก้า
หนึ่งแปดเก้าศูนย์ศูนย์นะคะ
หนึ่งแปดเก้าศูนย์ศูนย์นะครับตัวนี้
อ่ะโปรนะคะเฉพาะโปรนะคะหนึ่งอ่าหนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยนะคะส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ
ครับผม ครับ
ตอนนี้เป็นราคาเหมือนเป็นราคาเปิดตัวเป็นราคาเปิดตัวนะคะ
อืม
เอ จี สอง นะคะ เอ จี สอง ตัวนี้นะคะ เอ จี สอง คือ บอกเลยว่าหนึ่งแปดเก้าศูนย์ศูนย์ลูกค้าจะได้เป็นดิสเบรกนะคะดิสเบรกนะคะดิสเบรกนะคะแล้วก็ในเรื่องของขี่ดีและก็ขี่นิ่มถ้าลูกค้าแบบว่าไม่ต้องดูเรื่องมอเตอร์อย่างเดียวไม่อยากให้ผูกมัดกับคำว่ามอเตอร์เท่าไหร่
อืมให้ให้อยากรู้ความแรงมากกว่า
เพราะว่า คือ มอเตอร์อ่ะมันเหมือน อ่ะ พี่พจน์ขายลำโพงรู้เนาะ
อืม
รู้จักคำว่า อาร์ เอ็ม เอส กับ พีเอ็ม
ใช่
พี โอ ไหมคล้ายๆกันเลยค่ะ
คล้ายๆกันเลย
คล้ายๆกันเลย
วัตต์จะเป็น อาร์ เอส หรือว่าอันนั้นอ๋อ
ใช่ใช่ค่ะ คล้ายๆอย่างนั้นเลยถ้าขายลำโพงมันก็เปรียบเทียบเหมือน อาร์ เอ็ม เอส กับ พี เอ็ม พี โออาร์
อืม
เอ็ม เอส เราก็รู้ว่ามันเป็นค่าแท้
ครับผม
พี เอ็ม พี โอ คืออะไรก็ไม่รู้ <laughs> อะไรก็ไม่รู้
<laughs>
<laughs> นะคือคือเพราะฉะนั้นก็คือว่านุชบอกเลยว่าถ้าอย่างเงี้ยนุชเคยขี่แล้วขี่แข่งกับ
ครับผม อืม
สมมติว่าคันนี้เรามามองมอเตอร์เนี่ย เนี่ย นุชเห็นเขาเขียน อ่านุชเห็นเขาเขียนว่าเนี่ย สามร้อยห้าสิบแล้วก็เขียนว่าสี่สิบแปด
อืม
เขาเขียนว่าสามร้อยห้าสิบแล้วก็สี่สิบแปดซึ่งน้อยมากแต่ทำไมขี่แข่งกับแปดร้อยวัตต์อันนี้คุยเลยนะคะ
อืม
ทำไมขี่แข่งกับแปดร้อยวัตต์ ไอ้นี่ไปถึงเส้นชัยแล้วเนี่ยสมมุติว่าเส้นชัยอยู่แค่สุดร้านนุชเนี่ยอะสมมุติว่ายี่สิบเมตรละกัน
อ่า ครับ
อ่ะสมมุติยี่สิบเมตรนะ
อ่า
อันนี้สามร้อยห้าสิบวัตต์ กับแข่งกับแปดร้อยวัตต์นะ แข่งกันยี่สิบเมตรเนี่ย ไอ้นี่ ถึงเส้นชัยแล้ว อีกคันหนึ่งเพิ่งออกตัวค่ะ อันนี้
<laughs>
ไม่โกหก
อันนี้การันตีเลยนะ
ลูกค้ามาลองเองได้เพราะนุชลองแล้ว
อ๋อ
ลองแล้วค่ะออกไปลองข้างนอกค่ะ
เออมา มาลองมาลอง
ออกไปลองข้างนอกเพราะว่าข้างนอกเนี่ยเนี่ย
อืม
พี่พศดูข้างนอกมันจะโล่งไม่มีคนเลย
อ๋อตรงนี้
แล้วออกไป test รถก็คือไป test ข้างนอกค่ะไป
อ๋อเพชร
test ข้างนอกคือไป
ครับผม
test ข้างนอกนี่ก็คือแบบวันธรรมดายามว่างรถเข้ามาปุ๊บนุช
อืม
test เลย
อืม
ว่าหนึ่งขี่ดีจริงไหม
อืม
สองเราจะโปรโมทได้ไหมเราจะ present ได้ไหมเพราะถ้าเราโปรโมทออกไปถ้าเขาไม่ดีจริงเราไม่กล้า
อืม
present
อ๋อคือเราต้องลองดูความแรงความเร็วก่อนนะ
ต้อง test ค่ะต้อง test แล้วถึงจะกล้า
อ๋อ
present
อืม
กล้ากล้าออกสู่โลกโซเชียล
อืม
ถ้าถ้าไม่ดีจริงนุชก็ไม่อยากออกสู่โลกโซเชียลเพื่อให้เราเสียชื่อ
เออ เออ
ถูกต้องไหมคะอ่ะอย่างนั้นนั่นแหละเพราะฉะนั้นนุชบอกเลยว่าตัวนี้นุช
ใช่ใช่ครับใช่
test แล้วระหว่างคำว่าแปดร้อยวัตต์กับตัวนี้ตีมาสามร้อยห้าสิบวัตต์
เออ
ขี่แข่งกันแล้วนี่เลยค่ะ อย่างนี้เลยค่ะ
ห่างกันเลยใช่ไหม
เฮ้ย ทำไมก็เลยบอกเพลินเพลินเนี่ยค่ะน้องเขาน้ำหนักเบากว่าเราไง
อืม
คือน้องเขาน้ำหนักเบากว่าเราพอเพลินขี่เฮ้ยเป็นเพราะว่าเจ๊หนักหรือเปล่าหรือเพลินเบาหรือเปล่าเราลองมาสลับกันซิขากลับก็คือเหมือนกัน
เหมือนกันนะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมค่ะก็คือทิ้งห่าง
เออ
ทิ้งห่างระหว่างคันนี้กับแปดร้อยวัตต์นะอ่ะนุชบอกเลยตัวนี้
เออ อืม
เอ จี สองนะคะ เอจีสอง
ครับผม
หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย เป็นราคาเปิดตัวนะคะเป็นราคาเปิดตัวนะ
ครับผม ครับโอเค
บอกเลยเป็นราคาเปิดตัว
ครับผม
ค่ะถ้าสมมติว่าลูกค้าดู YouTube คลิปนี้มานะคะบอก เอ จี สอง นะถ้าเชื่อใจพี่นุชนะ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย ได้รถดีๆไปขับขี่เหมือนรถป๊อปมอเตอร์ไซค์เล็กๆย่อส่วนเลย
ครับผม ครับ
น่ารักมากอ่ะเรามาดูระบบไฟกันดีกว่า
อืม อ่ะ
นี่นะคะอันนี้เป็นระบบไฟนะคะก็จะมีระบบเปิดไฟ
เปิด
เปิดไฟหรี่
อ๋อ
เปิดไฟใหญ่ แล้วก็มีไฟสูงไฟต่ำ
อ๋อไฟสูงไฟต่ำด้วยนะเอ
อ่าอย่างเงี้ยค่ะคือเขาเหมือนมอเตอร์ไซค์เลยมีไฟฉุกเฉินซ้ายขวาเห็นไหมคะ
อ เออมีไฟฉุกเฉิน
อ่าแล้วก็มีไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวข้วา
โอ
นะคะอ่าอย่างเงี้ยมีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามีแต่ดังมากนะคะ ดังมากคือรถที่แรงดีแล้วไฟดีคือเขาจะต้องแรง
แต่นั้น อ๋อ
แล้วเขาให้กล่องที่ดีมากด้วยกล่อง
อืม
control คือให้กล่องคุณภาพดีรถเลยขี่ดี
ครับผม
กล่อง control ให้กล่องคุณภาพดีรถเลยขี่ดี ตรงนี้สำคัญนะคะทำไมรถขี่ดี เพราะกล่อง control เขาให้กล่องอย่างดี
อ๋อ
กล่อง control เขาให้กล่องอย่างดีรถเลยขี่ดีนะคะ พวกนี้
ใช่เจ๊
คือกล่องเขาให้อย่างดี อ่ะแตรเมื่อกี้ไปแล้วเนาะอ่ะส่วนตรงนี้คือตัวระดับอ่ะบอกบอกอ่ะเขาเรียกอะไรเนี่ยอ่าระดับ speed speed หนึ่ง
อืม
สองสามนะคะ เห็นไหมถ้าเราไม่มีการออกตัวรถก็จะเข้า
อ๋อ
P ให้อัตโนมัติ
อ๋อ
ยกตัวอย่างอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ่าอย่างเงี้ยเขาก็คือเขาเรียกเขาก็จะ safety ให้เรา
อ๋อครับผม
เขาก็จะ safety ให้เรานะคะ
นะครับ
ส่วนตัวนี้ระบบก็คือก็จะมีอ่าเขาเรียกอะไรรีโมทล็อกเหมือนเดิมไม่มีอะไรค่ะ
ครับผม
อันนี้ถามว่ามันพื้นๆแต่ว่างานจะต้องอัปเกรดมากขึ้น ในราคาที่ลูกค้าจับต้องได้
ครับผมอืม โอเคเจ๊ วันนี้อาจจะมามืดหน่อยนะเจ๊นะ
ค่ะ ก็วันนี้เอาเท่าที่ได้เนาะ
เอาเข้าที่ได้ก่อนเพราะว่าวันนี้อาจจะฉุกละหุกเรื่อง
อ่า ใช่ค่ะ แล้วลูกค้าก็เนี่ย
ลูกค้า
ลูกค้าก็ยังยังยังดูดูเห็นไหมเหมือนกับบางที อาจจะรอเราให้เราว่างอะไรอย่างเงี้ย
โอเคครับเจ๊ครับขอบขอบคุณนะครับวันนี้ก็คร่าวๆนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะสวัสดีค่ะอ้ออย่าลืมสีจะมีเยอะเลยนะคะ
อ๋อมีมีกี่สีอ่ะ
ก็จะมีสีเขียว แล้วก็จะมีสีครีม สีม่วง แล้วก็คันที่ลูกค้าซื้อแล้วก็คือสีชมพู
อืม อืม
แล้วก็จะมีสี แดงเอ้สีชมพู แล้วก็มีสีแดงขาว สีแดงขาวอีกนะคะทั้งหมดห้าสี
อืม ครับผม ครับ
ห้าสีนะคะ สีเขียว สีครีม สีม่วง
ครับ
สีชมพู สีขาวแดงค่ะโอเคสีขาวแดงก็จะประมาณนี้
อืมครับผม ครับผมก็ยังสนใจยังไงก็มาเอ่อ
โอเคค่ะ
add เอ่ออะไรนะเพื่อนเพื่อนไลน์
add ไลน์ค่ะ add ไลน์นะคะ at สามสองสี่ at sign นำหน้าสามสองสี่
อืม
E W M double L ค่ะ
ครับ
ยังไงพี่โพสทานให้อีกทีแล้วกันนะคะ at สามสองสี่
ครับผม
E W M double L เดี๋ยวพี่โพสเขาขึ้นให้ที่หน้าจอนะคะ add มาได้นะคะลูกค้า
ครับผม ครับผมอ่ะ
ตอบช้าแต่ตอบชัวร์ค่ะ ตอบช้าแต่ตอบชัวร์
แล้วแล้วเบอร์โทรนิดนึงเจ๊
เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด เจ็ด เจ็ด สอง สี่ เก้าเป็นเบอร์เจนุชเองนะใช้มาสามสิบปีแล้วนะเบอร์นี้นะ
อ๋อ ครับผม อ๋อ เบอร์นี้นะ
เบอร์เจนุชเองเลยค่ะรับเองค่ะ
โอ โอเคครับโอเคขอบ
รับเองบางครั้งถ้าติดลูกค้าก็ลูกน้องรับแทนบ้าง
ขอบคุณนะครับเจ๊
แต่น้อยค่ะเพราะส่วนใหญ่นุชรับเองค่ะ
อ๋อ ครับ ครับผมขอบคุณนะครับเจ๊ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ